ผวาเบนซ์ไฟฟ้าไฟไหม้คาลานจอดเสียหายเป็นร้อยคัน เกาหลีคุมเข้มผู้ผลิตจะต้องระบุยี่ห้อแบตเตอรี่ด้วยนับว่าเป็นข่าวใหญ่ที่สั่นคลอนความเชื่อมั่นผู้ใช้รถ อี วี ในเกาหลีเลยก็ว่าได้ เมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคมที่ผ่านมานะ รถยนต์ยี่ห้อ Mercedes-Benz รุ่น อี คิว อี Sedan นะเกิดไฟปะทุลุกไหม้เองในลานจอดนะครับโดยที่ไม่ได้เสียบชาร์จ ซึ่งเกิดขึ้นในลานจอดใต้ดินของอาคารชุดแห่งหนึ่งในเมืองอินซอง ทางตะวันตกของกรุงโซลนะครับซึ่งจากข้อมูลเขาบอกมีการสั่งอพยพผู้คนมากกว่า เจ็ดร้อย คน เนื่องจากว่ามีการตัดไฟและน้ำเพราะว่าตัวรถเนี่ยไฟลุกไหม้หนัก และลามสร้างความเสียหายให้กับรถอีก หนึ่งร้อยสี่สิบ คัน มีผู้ได้รับบาดเจ็บมากถึง ยี่สิบสาม คน จากเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งนี้นะส่งผลให้ผู้ผลิตรายใหญ่รายนี้ต้องออกมาแถลงการและให้ความร่วมมือในการสอบสวนถึงสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไร และในขณะเดียวกันแบรนด์อื่นๆก็ได้รับผลกระทบอย่างเทสลาเองก็ถูกถอนจองกันค่อนข้างเยอะเพราะหลายคนไม่มั่นใจในเรื่องความปลอดภัย ทางรัฐบาลเกาหลีเองก็มีการสั่งคุมเข้มค่ายรถนะต้องมีการระบุยี่ห้อแบตเตอรี่เพื่อ